สวัสดีค่ะรฐาค่ะ อันนี้พามาดูเคป
ตอนนี้รฐาก็สั่งเครปนะคะ รฐาก็สั่งเป็นหน้า ไส้กรอกนะคะ แล้วก็สาหร่าย
ไม่
นะคะ แล้วก็ ไข่กุ้งนะคะ ก็สั่งเป็น3ไส้นะคะ ตอนนี้แม่ค้าก็กำลังทำอยู่นะคะ นี่อันนี้ทำของรฐาอยู่นะคะ อันนี้ก็ใส่ไส้สาหร่ายนะคะ แล้วก็ไส้กรอกนะคะ ตามด้วย ไข่กุ้งนะคะ อันนี้ก็ใส่ให้ดูนะคะ ใส่แล้วค่ะ อันนี้ก็ใส่เป็นหน้ากุ้งนะคะ วันนี้ก็ออกมาซื้อนะคะ ก็มาให้ดูนะคะ ถ่ายให้ดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ เชิญได้นะคะที่ร้านนูรินเครปโตเกียวนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ น่ากินไหมคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบข้างนะคะ ร้านข้าวต้ม เซเว่นที่รฐาออกมาซื้อของ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีร้านยำนะคะ อันนี้ก็ช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มนะคะ เชิญได้นะคะ แต่ว่าต้องมาซื้อที่กระบี่นะคะ อันนี้ก็มี ของรฐาก็กำลังทำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินเครปอร่อยๆกันแล้วนะคะ ก็ตัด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 นี่เสร็จแล้วนะคะ ม้วนนะคะ ว้าว นี่ม้วนใส่นะคะ เสร็จแล้วเครปของรฐาน่าทานไหมคะ ค่ะ วันนี้รฐาก็มาถ่ายให้ดูนะคะรฐาก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ มากดไลค์ให้รฐานะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาเครปต่างๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ